ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่ สามร้อยห้าสิบแปด ในดวงตาเซียวเหยียนตอนนี้เห็นฝ่ามือขนาดใหญ่ที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆหลังจากนั้นเซียวเหยียนก็คำสั่งหุ่นมารฟ้าที่อยู่ด้านหลังเขาก้าวออกมาเบื้องหน้าหนึ่งก้าวพร้อมกับกระทืบเท้าอย่างแรงกายล่างเป็นแสงสีม่วงเข้าปะทะกับฝ่ามือนั้นแบบโดยตรงสองฝ่ายก็ปะทะกันด้วยความรุนแรงหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเสียงระเบิดกัมปนาทรัศมีประมาณ หนึ่งพัน ฟุตลาบเป็นหน้ากองและบนฝ่ามือขนาดมหึมานั้นเริ่มปรากฏรอยร้าวขึ้นมาจากนั้นรอยร้าวก็ขยายอย่างไม่สิ้นสุดสุดท้ายฝ่ามือพลังงานก็แตกสลายหุ่นมารฟ้าพุ่งชนตาฝ่ามือเต็มแรงพลังดุเดือดที่เกิดจากการปะทะทำให้หุ่นมารฟ้ากระเด็นไปสิบกว่าก้าวแต่ละก้าวย่ำลงไปทำให้ขั้วอากาศยุบเป็นรอย และเมื่อก้าวสุดท้ายหยุดลงร่างก็ประหนึ่งกับลูกศรพุ่งออกไปใหม่ครั้งนี้เป้าหมายของมันคือใจกลางของหมอกสีดำนั้นก็คือหุ่นลี่หุ่นมารฟ้าบุกเข้าหมอกดำนั้นหุ่นลี่เองก็ตกใจจากนั้นก็เงียบกริบลมฝ่ามือสุดสะพรึงพร้อมกับเสียงแหวกอากาศแผ่ดังจากหมอกนั้นพลังลมที่น่ากลัวนั้นพุ่งพล่านออกมาจากหมอกดำพร้อมกับร่างวิญญาณมากมายถูกระเบิดกลายเป็นความว่างเปล่าหมอกดำตอนนี้ก็เบาบางลงไปอย่างรวดเร็วหลังจากการปะทะนั้นเสี่ยวเหยียนมองหมอกดำแบบตาไม่กระพริบถึงแม้ว่าในนั้นจะดำมากแต่ก็ยังพอเห็นแสงสีทองปรากฏออกมาเป็นครั้งคราวต้องบอกว่าหุ่นมารฟ้าตัวนี้หลังจากเสี่ยวเหยียนเสริมแกร่งทุกวิถีทางในที่สุดหุ่นมารฟ้าตัวนี้ก็มีขุมกำลังสามารถต่อกรกับระดับเซียนพยุทธ์เก้าดาวได้แล้วในจังหวะที่หมอกดำนั้นเกิดการปะทะกันเสี่ยวเหยียนก็ถือโอกาสนี้มองการต่อสู้ระหว่างควินเอ๋อกับขุนยาแต่หลังจากเห็นว่าขุนยานั้นแทบจะสู้ควินเอ๋อไม่ได้เลยตัวเสี่ยวเหยียนก็สบายใจถ้ามอบเวลาให้กับควินเอ๋อมากอีกนิดเดียวรับรองขุนยาได้กลับบ้านเก่าแน่พลังฝีมือของเสี่ยวเหยียนน่าจะบรรลุถึงระดับเซียนพยุทธ์เก้าดาวแล้วขุนยาอย่างมากก็เซียนพยุทธ์แปดดาวขั้นสุดสองฝ่ายต่างเป็นคนของตระกูลบรรพการเคล็ดวิชาและทักษะยุทธฝึกหัดย่อมไม่ต่างกันมากนัก ฮึคราวนี้ถ้าเป็นไปได้ก็เชื่อเจ้าสองคนนี้เลยแล้วกันอย่างไรพวกมันก็เป็นยอดฝีมือตระกูลหุ่นหากสาบสูญไปคิดว่าต่อให้เป็นตระกูลหุ่นก็ต้องปวดใจบ้างแล้วเซียวเหยียนตอนนี้มีความอำมหิตเขากับควินเอ๋อไล่ล่าสังหารสองคนนี้เกือบเดือนตอนนี้ประสบจังหวะเหมาะๆเขาเองก็จะไม่ปล่อยให้พวกมันรอดไปได้ขณะเซียวเหยียนเริ่มใช้ความคิดในหมอกดำนั้นเกิดการปะทะแสงสีมากมายปะทะออกมาเหมือนกับเกิดพลุในยามค่ำคืนทั้งสวยตะการตาหลังจากหมอกดำนั้นหายไปแล้วก็ปรากฏเงาร่างสองคนขึ้นมาหลังจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ยืนอยู่คนละฝั่งเซียวเหยียนก็มองทั้งสองร่างนั้น กลับพบว่าหุ่นมารฟ้าตอนนี้มีรอยฝ่ามือเต็มไปหมดแต่โชคดีที่หุ่นมารฟ้าตอนนี้นับว่าแข็งแกร่งมากถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็ป่านนี้ร่างมันคงกระจุยไปแล้ว หุ่นมารฟ้าเสียหายไม่มากแต่หุ่นลี่เนี่ยสะบักสะบอมอย่างหนัก ไม่เพียงเส้นผมหลุดลุ่ยเสื้อผ้ายังขาดเละเทะ ตรงมุมปากเองก็มีเลือดต้องบอกว่าคราวนี้หุ่นลี่ขาดทุนไม่ใช่น้อยจริงๆในตระกูลหุ่นหุ่นลี่นั้นสร้างชื่อเสียงจากการต่อสู้โดยการใช้ชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพันแน่นอนว่าการต่อสู้แบบนี้ถ้าเจอกับมนุษย์ด้วยกันเองก็สามารถใช้ได้ผลแต่ทว่าเมื่อเจอกับหุ่นมารฟ้าที่ไม่มีความรู้สึกกลับไม่ได้ผลหุ่นมารฟ้าเพียงรับคำสั่งกับเซียวเหยียนเท่านั้นแน่นอนฝ่ายหนึ่งคือหุ่นเชิดอีกฝ่ายหนึ่งคือมนุษย์ไม่ว่าจะมองอย่างไรฝั่งมนุษย์ก็เสียเปรียบมากกว่าบัดซบหมอนี่ไฉนมีหุ่นเชิดที่ร้ายกาจป่านนี้หุ่นลี่ตอนนี้นับว่าหอบหายใจด้วยความเหนื่อยและในสายตายังมีความโมโหอยู่ด้วยเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเซียวเหยียนกลับมีเจ้าสิ่งของร้ายกาจแบบนี้ในมือเขาพบว่าต่อให้เขาสำแดงยันประจำตระกูลก็ไม่จำเป็นต้องกลัวเจ้าหุ่นเชิดตัวนี้แต่ฝ่ายหลังเองก็ไม่ได้กลัวเขาเหมือนกันไม่ว่าจะโจมตีแบบไหนก็ไม่มีความสะทกสะท้านและที่ชวนปวดหัวมากไปกว่านั้นก็คือฝ่ายหลังกลับไม่มีความรู้สึกเจ็บทั้งมวล แต่หุ่นลี่กลับไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้เพราะท่าโจมตีของหุ่นมารฟ้าตัวนี้ทำให้เขารู้สึกอึดอัดเซียวเหยียนที่อยู่ไม่ไกลนั้นพอมองหุ่นลี่เขาก็รู้สึกสนุกขึ้นมาพร้อมกับสั่งให้หุ่นมารฟ้านั้นทำการโจมตีหุ่นลี่ครั้งหนึ่งและด้วยพลังสภาวะนี้ก็ทำให้หุ่นลี่มีใบหน้าที่เปลี่ยนไป โชคร้ายจริงๆมาถึงก็เจอมรสุมของสุสานสวรรค์รีบหนีเถิดถูกมรสุมไล่กวดมาแล้วต่อให้เป็นผู้แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธขั้นสุดก็ต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่แต่ทว่าในจังหวะที่เซียวเหยียนกำลังจะต่อสู้อีกรอบหนึ่งกลับปรากฏเงาคนกลุ่มหนึ่งมาพร้อมกับมีการพูดคุยกันและด้านหลังของพวกเขาเหล่านี้กลับเป็นพายุงวงช้างขนาดใหญ่กำลังไล่บี้มาและบนฟ้านั้นที่กำลังต่อสู้กันแบบดุเดือดควินเอ๋อสามารถใช้หนึ่งฝ่ามือโจมตีจนหุ่นหยานั้นกากเลือดออกมาหลังจากนั้นเขาก็กระเด็นไป หลังจากสามารถทำให้ขุนหยาได้รับบาดเจ็บควินเอ๋อเตรียมตัวจะซ้ำเขาอีกรอบนางก็พบว่าพลังงานฟ้าดินเกิดการปั่นป่วนที่บนฟ้านั้นกลับมีพายุขนาดใหญ่นี่คือพายุงวงช้างของสุสานสวรรค์ พอเห็นพายุนั้นนางก็ไม่รอช้าตะโกนบอกเซียวเหยียนว่าพี่เซียวเหยียนรีบหนีพอได้ยินเสียงตะโกนของควินเอ๋อเซียวเหยียนเองก็งงแต่พอหันหน้าไปมองขอบฟ้าตัวเขาก็รู้ทันทีรีบทำการเก็บคุณมารฟ้าหลังจากนั้นก็ไปปรากฏอยู่ข้างกายควินเอ๋อ พร้อมกับพุ่งทะยานเข้าสู่ชั้นที่สามทันทีท่ามกลางสายตามึนงงของหุนหยานั่นคือมรสุมพลังงานใช่ไหมหลังจากเช็ดเลือดแล้วขุนหยาก็มองไปที่พายุงวงช้างนั้นขุนหยากับขุนลี่เองก็มองหน้ากันเหมือนกับรู้อยู่แล้วว่าควรทำอะไรหลังจากนั้นพวกเขาก็ใส่ตีนหมาวิ่งหนีแบบสุดชีวิตโดยที่ไม่สนใจว่าข้างหน้านั้นมีดาวพิฆาตอย่างเซียวเหยียนกับควินเอ๋ออยู่ถ้าเขาต่อสู้กับสองคนนี้โอกาสรอดมีแต่ถ้าเขาเจอพายุนั้นดูดเข้าไปโอกาสคือตายสถานเดียวและในจังหวะที่พวกขุนยาเนี่ยหนีแบบไม่คิดชีวิตเงาดำมากมายก็เหินหนีมาเหมือนกันไม่ทันไรพื้นที่แถวนี้ที่เคยเงียบสงบก็กลายเป็นว่าอึกกระทึกขึ้นมาและบนดินแดนที่ไพศาลผืนนี้เมื่อก่อนยังสงบสุขแต่ตอนนี้เริ่มพินาศสันตโลด้วยพายุงวงช้างนั้น นั่นคืออะไรเซียวเหยียนในจังหวะที่ตามควินเอ๋อมาเนี่ยตัวเขาเองก็เอ่ยถามขึ้น มรสุมพลังงานเป็นภัยธรรมชาติอย่างหนึ่งในสุสานสวรรค์พานุภาพร้ายแรงมากผู้แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธ์ถ้าถูกม้วนตลบเข้าไปก็คือตายสถานเดียวผู้แก่งกล้าที่เข้ามาในนี้เมื่อหลายครั้งก่อนพวกเขาเองก็เคราะห์ร้ายจำนวนหนึ่งด้วยประสบกับมรสุมเหล่านั้นและถูกกลืนกินเข้าไป นึกไม่ถึงว่าพวกเราเองก็โชคร้ายป่านนี้โดยปกติผ่านไปหลายปีจึงจะมีมรสุมพลังงานรอบหนึ่งอย่างไรก็ตามรีบหนีก่อนมรสุมพลังงานนั้นกระทบสะเทือนเป็นวงกว้างเกรงว่าทั่วทั้งชั้นที่สองนี้น่าจะอยู่ในขอบเขตของมันฉะนั้นพวกเราต้องรีบเข้าสู่ชั้นที่สามให้ไวที่สุดไม่อย่างนั้นไม่รอดแน่เซียวเหยียนเห็นแบบนั้นก็เข้าใจทันทีเขามองไปด้านหลังก็พบว่ามีคนอื่นที่กำลังหนีมาเหมือนกับพวกเขานั่นก็คือพวกขุนยาแต่ตอนนี้ไม่มีเวลาไปสนใจพวกเขาแล้วหลังจากเซียวเหยียนมองไปไกลกว่านั้นก็พบว่ามีเงาของคนผู้อื่นที่กำลังหนีตายเหมือนกับพวกเขาอีกแต่หลังจากเซียวเหยียนมองดีๆต้องตกใจฮ่าฮ่านึกไม่ถึงพี่เซียวเหยียนจะไวขนาดนี้มาถึงตรงนี้ก่อนแล้วเงาสองสายที่มานั้นหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีไม่ใช่ใครอื่นก็คือหัวเซี่ยและสตรีชุดแดงของตระกูลเหยียนเวลานี้หัวเซี่ยพอเห็นเซียวเหยียนเนี่ยก็ยิ้มเร่งความเร็วรีบมาหาพวกเขาเซียวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มและพูดว่าพี่หัวเซียนก็ไม่ช้าเหมือนกันนะหนีไวจริงๆหลังจากหัวเซียนคุยกับเซียวเหยียนแล้วสตรีชุดแดงกลับมองเซียวเหยียนและคำนวณวิเคราะห์เซียวเหยียนอย่างละเอียดและต้องตกตะลึง พลังฝีมือของพี่เซียวเหยียนเลื่อนขึ้นอีกแล้วฮ่าฮ่าแค่โชคดีเท่านั้นเซียวเหยียนกับพูดขึ้นพอเห็นเซียวเหยียนไม่ได้ปฏิเสธหัวเซียนกับสตรีชุดแดงเนี่ยก็สบตากันด้วยความแปลกใจนี่เพิ่งเข้าสู่สุสานสวรรค์ได้ครึ่งปีระดับความเร็วในการพัฒนาของเซียวเหยียนน่ากลัวมากขนาดต่อให้เป็นคนของตระกูลบรรพการก็แทบจะตามเซียวเหยียนไม่ทัน ดูเหมือนสองคนของตระกูลหุ่นก็อยู่ข้างหลังเหมือนกันหัวเซียนพูดตามตอแยพวกนั้นมาเป็นเดือนแล้วเสียดายถูกมรสุมพลังงานนี้ขัดจังหวะไม่อย่างนั้นคงส่งพวกเขากลับบ้านเก่าไปได้แล้ว หัวเซียนได้ยินแบบนั้นเองก็แปลกใจเขาเข้าใจความหมายของคำพูดเซียวเหยียนเป็นอย่างดีขนาดขุนหยาและขุนลี่เป็นผู้แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธแปดดาว ผสานกำลังขึ้นมาสามารถต่อกรระดับเซียนพยุทธเก้าดาวได้แต่เมื่อเจอกับเซียวเหยียนและควินเอ๋อพวกเขาสองคนกลับไม่สามารถทำอะไรทั้งคู่ได้ มรสุมพลังงานลูกนี้ซัดตลบทั่วชั้นที่สองของสุสานสวรรค์ใครหลบหลีกมันก็คือต้องเข้าสู่ชั้นที่สามเท่านั้นเวลานี้พวกเราห่างจากชั้นที่สามไม่ไกลมากถ้าเร่งความเร็วขึ้นอีกหน่อย น่าจะสามารถเข้าสู่ชั้นที่สามได้ก่อนที่มรสุมจะมาถึงตัว ระหว่างนี้พวกเราอาจช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ไม่ทราบพี่เซียวเหยียนคิดเห็นว่าอย่างไรเรื่องนั้นไม่เป็นปัญหาเซียวเหยียนยิ้ม หัวเซียนอยากสารไม่ตีเซียวเหยียนเองก็ไม่ปฏิเสธเวลาแบบนี้พวกพ้องยิ่งมากโอกาสรอดชีวิตยิ่งเยอะหลังจากพอเห็นว่าสองคนนั้นตกลงกันสายตาเนี่ยของควินเอ๋อเองก็มองสตรีชุดแดงสตรีชุดแดงเองก็มองควินเอ๋อต่างฝ่ายต่างยิ้มให้กันไม่มีใครคัดค้านในเรื่องนี้หลังจากหารือกันเสร็จทั้งสี่คนเองก็อยู่ใกล้กันมากขึ้นเพื่อเตรียมตัวระวังภัยให้กันและกันในจังหวะที่พวกเขานั้นพุ่งทะยานไปข้างหน้า นึกไม่ถึงเจ้าพวกตระกูลเหยียนกลับไปรวมกลุ่มกับเซียวเหยียนได้ด้านหลังของพวกเซียวเหยียนนั้นขุนหยาพอเห็นแบบนี้หน้าตาก็เปลี่ยนไปหลังจากการจับกลุ่มของพวกเซียวเหยียนทำให้พละกำลังของเซียวเหยียนมากขึ้นและตอนนี้ฝ่ายของตนนั้นพละกำลังอ่อนแอลงเท่ากับว่าตอนนี้พวกเขาเหมือนกำลังโดนลุม เฮ้อปล่อยพวกมันดีใจไปก่อนชั่วคราวรอเมื่อถึงชั้นที่สามข้าจะไม่ให้พวกมันหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียวประกายเหี้ยมเกียมปรากฏในดวงตาขุนหยาระดับความเร็วก็มากขึ้นสองสายทะยานเข้าสู่ชั้นที่สามการหนีตายของพวกเสี่ยวเหยียนนั้นใช้เวลาไปครึ่งวันเต็มๆระดับความเร็วของพวกเสี่ยวเหยียนตอนนี้นับว่าแทบจะใช้แบบเต็มสปีดปานยุทธในกายเสี่ยวเหยียนตอนนี้นับว่าเริ่มล่อยหลอลงไปแต่โชคดีที่ตลอดครึ่งปีเขาได้ทำการรวบรวมเมล็ดพลังงานสำรองเอาไว้ไม่น้อยดังนั้นไม่จำเป็นต้องพะวงเรื่องปานยุทธจะหมดไปก่อนถึงแม้ว่าปานยุทธจะโดนเผาผลาญไปแบบมากมายแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือความเครียดที่ปรากฏอยู่ในสมองของพวกเขาเนื่องจากด้านหลังของพวกเขาคือพายุมรณะที่เป็นเหมือนเคียวของยมทูตถ้าพวกเขาหนีไม่ทันก็ไปเยี่ยมยมบาลได้เลยดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าลดหย่อนความตึงเครียดลง พี่เสี่ยวเหยียนทางเข้าชั้นที่สามใกล้ถึงแล้ว หลังจากใช้ความเร็วอย่างสูงสุดควินเอ๋อก็มองออกไปไกลก่อนจะพูดพอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนหัวเซียนต่างตื่นเต้นลองจับสัมผัสดูพบว่าไกลออกไปตรงนั้นมีแรงดันพลังงานที่มีความคุ้นเคย ไปเร่งความเร็วขึ้นอีกในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนเห็นทางเข้าสู่ชั้นที่สามนั้นตัวเขาเองก็ดีใจมากพร้อมกับใช้ความเร็วอย่างสูงสุดหลังจากนั้นก็ไม่เห็นแม้แต่เงาในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนสังเกตเห็นทางเข้าของชั้นที่สามพวกขุนยาข้างหลังเองก็รู้สึกได้เหมือนกันพวกเขาที่ตอนนี้เหนื่อยล้าอย่างมากก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ตรงนั้นมีม่านแสงสีทองปรากฏออกมาบนท้องฟ้าเหมือนกับผนังกำแพงตอนนี้เบื้องหน้าแสงนั้นมีเงาร่างสี่คนกำลังนั่งขัดสมาธิในสี่คนนั้นมองออกไปพร้อมพูดว่าพวกเขามาแล้วยังมีมรสุมพลังงานไล่หลังมาด้วย ดังคาดพอได้ยินแบบนั้นบุรุษชุดสีเงินกับบุรุษบึกบึนต่างถอนหายใจกูเจิ้นเจ้าใจเย็นเกินไปแล้วนั่นมันมรสุมพลังงานชัดๆถ้าถูกม้วนตลบเข้าไปพวกเราทั้งหมดนี้คงไม่มีใครรอดสักคน ฮ่าฮ่าข้าไม่ได้ใจเย็นแต่ร้อนรุ่มไปก็ป่วยการเปล่าอีกอย่างที่นี่มีขุนพลชิงหยางอยู่น่าจะไม่มีเหตุร้ายอันใดเกิดขึ้น กูเจิ้นพูดเจ้าพอได้ยินแบบนี้เนี่ยบุรุษชุดเขียวเองที่หลับตาตลอดเองก็ถอนหายใจ ม่านแสงพลังงานของที่นี่ผนึกแน่นเป็นปราการจริงไปแล้วจำเป็นต้องใช้กำลังขุดอุโมงค์สายหนึ่งแต่งานนี้พวกเราไม่มีพละกำลังมากพอฉะนั้นต่อให้มาถึงก่อนก็ต้องนั่งรอคนอื่นๆ เจ้ากลัวว่าเสียพลังไปมาก จะหมดปัญญารับมือชั้นที่สามใช่ไหมกูเจิ้นนั้นเป็นคนฉลาดบุรุษชุดเขียวเองก็ไม่ได้ตอบปฏิเสธเพราะมันคือความเป็นจริงพวกควินเอ๋อมาถึงแล้ว หลังจากเขาพูดจบเงาร่างหลายสายก็เริ่มปรากฏให้เห็นตามด้วยวูบวาบสองทีก็ปรากฏเบื้องหน้าม่านแสงนั้น กู้ชิงหยางเจ้าพวกนี้ไวจริงๆหัวเซียนพูด พี่ใหญ่ชิงหยางชะไหนไม่เข้าไปมรสุมพลังงานมาถึงแล้วควินเอ๋อเห็นแบบนั้นก็รีบพูดขึ้น ม่านแสงพลังงานมันแข็งตัวไปแล้วต้องใช้กำลังทลายมันข้ารอพวกเจ้าอยู่พอดีกู้ชิงหยางพูดขึ้นหลังจากนั้นก็มองเสี่ยวเหยียนก่อนจะหันไปถามควินเอ๋อไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม ไม่มีเหตุร้ายอะไรแค่ตามตอแยเจ้าสองคนตระกูลหุนอยู่หนึ่งเดือนสองคนนั้นกล้าลงมือกับเจ้างั้นหรือพอได้ยินบุรุษชุดเขียวเนี่ยและกูเจิ้นเองก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เปิดปากพูดอะไร แต่เป็นบุรุษชุดเงินที่พูดขึ้นพวกนั้นเองก็ไม่สามารถทำอะไรพวกข้าได้ควินเอ๋อพูดขึ้นในจังหวะนั้นพวกเขาก็มองเห็นเงาร่างมากมายกำลังตะบึ่งมาหลังจากเงาร่างพวกนี้หยุดลงแล้วเซียวเหยียนกลับเห็นว่าพวกขุนหยานั้นยืนหลังสุดเหมือนกับว่ากลัวเซียวเหยียนจะลงมือจัดการเขา ตอนนี้พวกเราไม่มีเวลาปล่อยผู้มันไปก่อนชั่วคราว เสี่ยวเหยียนเหมือนจะจับสัมผัสอะไรได้บางอย่างจึงพูดกับบุรุษชุดเขียวบุรุษชุดเขียวเองก็ต้องเห็นด้วยกับเสี่ยวเหยียนเขามีหรือจะไม่รู้เรื่องสำคัญตอนนี้คือการทลายม่านแสงพลังงานเพื่อเข้าไปยังชั้นที่สามทุกท่านตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างพวกท่านคงทราบกันดีม่านแสงของชั้นที่สามแข็งตัวแล้วต้องออกแรงทลายถึงจะเข้าชั้นที่สามได้แต่งานนี้ทำคนเดียวไม่ได้ดังนั้นหากทุกคนต้องการมีชีวิตต่อไปก็ต้องรวมพลังกันถ้าไม่อย่างนั้นทุกคนก็จะถูกมรสุมนั้นฆ่าตาย บุรุษชุดเขียวก้าวขึ้นมาเบื้องหน้าพอได้ยินคำพูดของเขาฝูงชนเองก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปตึกตองอยู่คู่หนึ่งหลังจากนั้นก็ผงกศีรษะคนที่มาถึงที่นี่ได้ส่วนใหญ่ไม่ใช่คนธรรมดาพวกเขารู้อย่างดีถนนที่รอคอยพวกเขาอยู่ข้างหน้ามีเพียงสายเดียวเท่านั้นนั่นคือเข้าสู่ชั้นที่สามเพราะไม่เข้าไปก็คือตายลูกเดียวโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบพระคุณมากนะครับนะไปแล้วเด้อ